ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้วในวันนี้ผมก็จะมาสรุปอัปเดตแมพ Fisch ให้ฟังกันนะนะ โดยอัปเดตนี้ก็คืออัปเดต Tidefall หรือว่าภาษาไทยก็คือทะเลตกนั่นเองนะครับผม
What?
โอเคโอเคโอเค ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปเลยกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปกันเลย ซึ่งอัปเดตนี้นะครับผมก็เป็นอัปเดตที่เอ่อค่อนข้างที่จะงงพอสมควรเลยนะ เพราะว่าที่อัปเดตเข้ามาก็จะมีจุดตกปลาทั้งหมด ห้า จุดให้เราไปตกกันเลยนะครับผมทุกคนโอ้ถือว่าเยอะมากๆเลยอัปเดตนี้เขากักเลยไงวะ <laughs> ปล่อยออกมาทีเดียวเนี่ย แล้วก็จะมีเบ็ดใหม่มีเอ่อมีหอกใหม่นะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นโค้ดใหม่ครับนี่มาเดี๋ยวผมแจกโค้ดกันเลยดีกว่าก่อนอื่นอ่ะอันนี้คือโค้ดนะครับผมทุกคน Tidefall นั่นเองนะ โดยโค้ดอ่ะมันก็จะให้เป็น skin ของเบ็ดฟาเบียนมานั่นเองนะครับผมก็ต้องเสียใจด้วยนะสำหรับคนที่ยังไม่มีเบ็ดเนี่ย โดย skin ของเบ็ดมันก็จะเป็นเอ่อฟาเบียนล็อตนั่นแหละครับทุกคนแต่ว่ามันจะเป็นเวอร์ชั่นขนาดจิ๋วนั่นเองนะ <laughs> เบ็ดฟาเบียนจิ๋วดูสิน่ารักจังเลยอ่ะดูดิเห็นปะเห็นปะเนี่ยแค่ย่อขนาดเท่านั้นเองไม่มีอะไรตกแต่งเข้ามาเพิ่มเติมนั่นเองนะครับผมโอเคปะต่อไปเราไปเข้าเรื่องกันเลยจริงๆดีกว่า ก็ให้มาคุยกับคนขายเรือตรงนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็เสกเป็นเอ่อเรือดำน้ำไม่ก็เรือบินก็ได้สาเหตุก็คือเราต้องลงไปใต้น้ำนั่นเองนะครับผมหลังจากที่เราเข้ามาในเอ่อเรือดำน้ำได้แล้วนะครับผมก็ให้มุ่งหน้าไปยังเอ่อจุดใหม่ได้เลยนะนี่ Tidefall ตรงนี้ตามผมมาได้เลยโอเคครับผมหลังจากที่เรามาถึงเอ่อทางเข้าถ้ำหรือว่า Tidefall กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนจะสังเกตได้ว่าตรงนี้ก็จะมีเรืออยู่ข้างบนเต็มไปหมดเลยนะซึ่งมันเป็นของตกแต่งเฉยๆอย่าไปใส่ใจมันมากเลยครับผมทุกคนไม่มีอะไรมาก ก็ให้เอ่อกด Q ดำลงมาตรงนี้ได้เลยนะนี่พอเราดำลงมาสักพักใช่ไหมครับผมทุกคน ตรงนี้เราไม่สามารถไปต่อได้แล้วนะ ผมไม่สามารถกด Q ลงไปเพิ่มได้แล้วมันติด เพราะงั้นเราต้องกระโดดออกครับผมทุกคนแล้วก็เห็นไหมตรงนี้มันจะมีหลอดสีม่วงๆอยู่ ซึ่งมันเป็นหลอดออกซิเจนเว้ยผมแนะนำให้ใช้ Tidebaker นะตรงเนี้ยรีบๆเลยจริงๆจะใช้ Tidebaker ลงไปเลยก็ได้นะสำหรับคนที่ไม่มีเรือดำน้ำอะลงมาใช่แล้วก็ให้ลงมาตรงนี้ได้เลยปุ๊บแล้วตรงนี้เราก็จะมาอยู่ใน Tidefall อย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมทุกคนยินดีด้วย ตอนเข้ามามันจะมี cutscene ให้ดูด้วยนะ cutscene เจ๋งๆให้ดูก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นเอ่อร้านค้า ตรงนี้ก็จะมีเป็นเอ่อ Tide Mourner Head นั่นเองในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น หน้าตาของมันก็เป็นแบบนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันใช้ทำอะไรอะนะ ตรงนี้ก็จะมี flipper แล้วก็นี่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 อันนี้คือหอกใหม่นะครับผมทุกคน เออใช่แล้วก็ที่อัปเดตเข้ามามีเบ็ดใหม่ทั้งหมดเจ็ดเบ็ดนะเจ็ดเบ็ดกันเลยนะครับผมทุกคนแล้วก็หอกใหม่ทั้งหมดสามหอก แล้วก็กรงปูใหม่อีกทั้งหมดสามกรงนั่นเองนะครับผม ซึ่งหอกแต่ละหอกนั้นเดี๋ยวผมพาไปดูนะว่ามันอยู่ตรงไหนกันบ้าง แล้วก็หอกแรกมันจะอยู่ตรงนี้แหละครับผม ในราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น นั่นเองนะ แต่ว่าเราต้องปลดล็อกปลาให้ครบทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรง เอ่อ จุดตรงนี้ก่อนนะครับผม ตรงนี้ก็จะมี Abyssal Tonic ด้วยนะ แต่เรายังไม่สามารถซื้อมันได้ เพราะว่าเราต้อง เขาบอกว่าให้ไปช่วย Lost Diver ก่อน เดี๋ยวผมพาไปดูว่า Lost Diver อยู่ไหน โดยวิธีการปลดล็อกให้เราซื้อ Abyssal Tonic ให้ได้นะฮะ ให้เรากลับมาบนพื้นผิวน้ำของ Tidefall นั่นเอง แล้วก็ให้มาคุยกับสองคนนี้ นี่ เขาจะบอกบาบาบาแต่ให้กดข้างบนสุดเท่านั้นนั่นเอง แล้วก็ให้ดำลงไปในน้ำเหมือนเดิมนั่นเองนะฮะ ใช้ Tide Breaker นั่นแหละ ไม่งั้นตาย <laughs> จมน้ำตาย ลำมาปุ๊บตรงนี้ก็จะมีเป็น เอ่อ Lost Diver อยู่ตรงนี้นะ เวลาเมื่อกี้ผมเสียงหลงด้วย โคตรเจ๋งอะ นี่ Lost Diver ตรงนี้ให้นำเขากลับไปให้สองคนนั้นได้เลยนะฮะ เขาขอมานั่นเอง พอขึ้นมาปุ๊บให้เรามาวางตรงนี้ได้เลย นี่ตรงนี้ครับ แล้วเราก็จะสามารถซื้อ Abyssal Tonic ได้นั่นเอง ดีใจด้วย เย้ อันนี้คือ Totem Dripstone นะ โดยโทเทมเนี้ยมีราคาอยู่ที่ สามล้านห้าแสน เอ้ยไม่ใช่ สามสิบห้าล้านนั่นเองนะครับผม ซึ่งโทเทมนี้เมื่อเราใช้ไปแล้วมันก็จะมี เอ่อ เป็น Dripstone ตกลงมานั่นเองนะครับผม ตอนนี้ผมยังใช้ไม่ได้เพราะว่ามันยังมี Dripstone อยู่ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ไหนนะ <laughs> โดยพอกดไปแล้วใช่ไหมครับผม มันก็จะขึ้นบอกนะว่าจุดที่ Dripstone นั้นมันเกิดมันอยู่ตรงไหนอะ เมื่อเรารู้แล้วใช่ไหมให้เราใช้ pickaxe ไปขุดตรงนั้นได้เลยนะครับผม เหมือนมันจะเป็นหินมั้งถ้าผมจำไม่ผิดอะ เออ แล้วก็ตรงนี้จะมีเบ็ดเป็นเบ็ด Fallen ด้วยนะครับ ในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นั่นเอง ซึ่งเบ็ดนี้ lure speed อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โชค เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ control ศูนย์จุดหนึ่งสอง Resilience สามสิบ แล้วก็น้ำหนักอยู่ที่ แปดหมื่น กิโลกรัมนั่นเอง stat กลางๆนะไม่โกงมาก โดยเบ็ดนี้มี passive หนึ่งก็คือ เมื่อตอนที่ตกแล้วมันก็จะติดสถานะที่เป็น เอ่อ Fallen นั่นเองนะครับผม ถ้าผมจำไม่ผิดสถานะนี้มันน่าจะคูณหกมั้ง สถานะนี้มันเป็นของ quest นั่นเองนะครับผม แล้วก็ถัดมาตรงนี้ก็จะมีกล่อง Metal Strong Box นั่นเองนะครับ ในราคา สองพัน นะ สองพัน กว่าๆ นี่ พอเรากดแล้วเราก็จะเหมือนมันเป็นกล่องเหยื่อทุกคน ใช่ มันคือกล่องเหยื่อนั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็น Concession Cost บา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 หมดแล้ว แค่นี้แหละ โดยในคลิปนี้ผมขอจะไม่สรุปแบบลึกละเอียดเจาะลึกลงไปใน puzzle ต่างๆที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผม ผมจะขอแค่สรุปอัปเดตแบบคร่าวๆก่อนนั่นเองนะ โอ้ยเวลิก้าเกิดพอดีเลย งั้นต่อไปเราไปดูหอกดีกว่าว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับผม อีกสองหอกนะ เพราะว่าหอกแรกเรารู้แล้วว่ามันอยู่ตรงนี้นั่นเอง ต่อไปให้เราเอ่อมาตรง มันน่าจะมีชื่อบอกอยู่มั้งครับผมทุกคน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ castle ตรงนี้ castle ซึ่ง castle อ่ะตรงนี้มันจะมีประตูบานใหญ่ๆอยู่ข้างหลังตรงเนี้ยเนี่ย Tidefall Castle เนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันเข้าไปยังไงอะนะครับผมทุกคน <laughs> ก็เดี๋ยวในคลิปหน้าผมมาบอกแล้วกันนะครับ ออกมาจาก castle ใช่ไหมตรงเนี้ย เอ่อ ถัดมาทางซ้ายมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ตรงนี้จะมี Corrupt Ruin อยู่ นี่ตรงนี้เลย <laughs> มี Mutation Search ด้วย ของแถมของแถม ตรงนี้จะก็จะเป็นจุดตกปลาอีกจุดนั่นเองนะฮะ ใช่ครับผม แล้วก็ถัดจากไอ้ ruin ไม่ใช่ ถัดจาก Corrupt Ruin ใช่ไหม ตรงนี้จะมี Cloud Ruin ซึ่ง Cloud Ruin นั้น มันก็จะมีกล่องเหยื่อใหม่นั่นเอง เป็นกล่องเหยื่อ เอ่อ Golden Bait Cage ไม่ใช่ Golden Crab Cage นะครับ กล่องเหยื่อทอง ตรงนี้ก็จะมีเป็น เอ่อ หอกใหม่นะครับ หอกราคา สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นนั่นเองนะ ต้องปลดล็อกไปครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก่อน เอ๊ะ ใช้โทเทมหรือยังอ่ะ เออ นี่ไงใช้ได้ละ นี่ครับ หลังจากที่เราใช้ไปแล้ว มันจะบอกว่า you hear crack above this stone are falling ซึ่งนี่ พอเปิดแชทมา มันก็จะบอกว่า this stone collapse has begun in Coral Bastion ตามนั้นเลยครับ มันก็จะบอกว่า location ที่เราต้องไปขุด เอ่อ Dripstone มันอยู่ตรงไหนนะ โดย Coral Bastion นั้น มันก็จะขึ้นบอกอยู่ตรงนี้นั่นเองใน เอ่อ Tidefall นี่แหละ นี่ครับ ให้เรามาตรงนี้ได้เลย ใน Coral Bastion นั้นก็จะมีเบ็ดใหม่ด้วยนะ หลัง หลังตรงนี้มั้ง เนี่ย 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 เดี๋ยว นี่ครับ ตรงนี้หลังปราสาท นักประดาน้ำตรงนี้นะ นี่ Coral Rod ต้องปลดล็อกปลาให้ครบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนใน Coral Bastion แล้วก็ เอ่อ ถัดมาทางซ้ายบนตรงนี้มั้งครับผม นี่ ตรงนี้ก็จะมีหอก Coral อยู่ หอกปะการัง อันนี้เป็นหอกปะการังนะ ปลดล็อกปลาให้ครบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในราคา เอ่อ เจ็ดหมื่นห้าพัน นั่นเองนะครับ อ๋อใช่ แล้วก็ลืมบอกนะครับผมทุกคน ตรงนี้มี Coral Crab Cage อยู่ด้วยนะ หรือไม่ก็ข้างๆคุณประดาน้ำตรงนั้นก็ได้ พอเราออกจาก Coral Bastion แล้ว เราก็ให้เลี้ยวมาทางซ้ายนะ นี่ พอเราออกมาเลี้ยวทางซ้ายตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้จะมี Sunken Reliquary อยู่ ตรงนี้ก็จะมีเป็นคล้ายๆห้องลัทธินะครับผม ที่มันพอเปิดแล้วก็จะเป็น stage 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 ลงไปลงไปลงไปอะนะ อืม แล้วก็ตรงนี้จะมีคุณประดาน้ำที่ไฮไลท์เป็นสีเขียวๆอยู่นะครับผมทุกคน คนอื่นไม่สามารถคุยได้นะ เพราะเขาไม่โดนไฮไลท์นั่นเอง คนนี้จะมีอยู่กี่ quest ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ที่รู้ก็คือผมติดอยู่ quest ที่สอง quest มันให้ไอ้นำ Omnital มาให้มันเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะ แต่ผมจำได้ว่า quest แรกอ่ะ มันให้ไปหา Fallen อะไรสักอย่างเนี่ยฮะ <laughs> ปริศนานะ Fallen อ่ะ เป็นปลาระดับ Legendary ตรงนี้นะครับ ใช่แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นกล่องดักปูด้วยนะ แล้วตรงนี้ก็จะมีเป็นให้เรานำ Essence ทั้งหมด สาม Essence มาวางนะฮะ ตรงนี้เราสามารถกด Interact ได้นะ จะมี Mermaid ขึ้นมา หรือว่านางเงือกนั่นเอง เขาบอกว่า โอ้ ฉันอยากให้เธอเอ่อนำ Essence ทั้งหมด สาม อันมา ก่อนที่ฉันจะสามารถช่วยคุณได้ ซึ่งแน่นอนครับ Essence น่ะ ตามที่ผมบอกไอ้พวกเนี้ย ไอ้เอ่อ Deepstone Collab เนี่ย เมื่อเราขุดแล้วมันก็จะให้เป็น Essence มานั่นเองนะ ต้องมาลุ้นว่าเราจะได้ Essence สาม อย่างที่เราต้องการหรือไม่ อีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกนะครับผม ตรงนี้ไม่ใช่ จริงๆก็ไม่ตรงนี้หรอก จริงๆอ่ะ มันก็จะเป็นแบบทุกที่ที่อยู่ใน Tidefall เลยนะ มันก็จะมีเป็นไอ้เสาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะ มันก็จะกระจายอยู่ตรงตามจุดต่างๆใน Tidefall ซึ่งไอ้เสาแต่ละเสานี่มันต้องการปลาที่มันแตกต่างหรือว่าของที่มันแตกต่างกันไปนั่นเองนะ ผมไม่รู้ว่าของที่มันต้องการคืออะไรอ่ะ เนี่ยเห็นไหมอย่างเสานี้บอกว่า bring us the most precious fish in this place has to offer สงสัยมันจะบอกว่าพอเราเอาปลามาให้มันแล้วโซ่ตรงนี้มันก็จะหลุดมั้ง set us free อ่ะ โอเคครับผมนั่นก็น่าจะเป็นเอ่อสรุปอัปเดตคร่าวๆนะ ของอัปเดต Tidefall Map Fisch นั่นเองนะฮะ ถ้าตกหล่นตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมทุกคนสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย